สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์สาม ถนนปากน้ำ ตำบลรูสเมแล อำเภอเมืองปัตตานี เป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดสำนักปลัดกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการจัดทำแผนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัด ติดตามประเมินผลการตรวจสอบสถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของจังหวัด รวมทั้งดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ดูแลและจัดการด้านทรัพยากรน้ำ ระบบเตือนภัยเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ และการประกอบกิจการน้ำบาดาล ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการสงวน อนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และให้ความร่วมมือสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เราเป็น ในอยู่ในฐานะผู้แทนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะคะ ซึ่งอยู่ในฐานะของหน่วยงานในภูมิภาค ภายใต้วิสัยทัศน์ของการทำงานของเราก็คือ เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการ ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาภายใต้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ภารกิจของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับ ด้านฟื้นฟู ดูแลด้านทรัพยากรป่าไม้ ถ้าในพื้นที่ที่มีชายทะเลก็จะติดจะดูแลในเรื่องทรัพยากรชายฝั่งนะคะ สัตว์น้ำต่างๆ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเสียใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การดูแลการฟื้นฟู แม่น้ำลุ่มน้ำตลอดจน สิ่งที่ก่อให้เกิดมลพิษ นี่คือหน้าที่ของหน่วยงานในภูมิภาคนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยแม้กระทั่งงานบางงานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายโอนภารกิจ เช่น ประปาหมู่บ้าน ประปาบาดาล การเจาะบ่อบาดาล ก็อยู่ในภารกิจของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด สำนักงานเองเนี่ยก็จะต้องดำเนินการภายใต้เหมือนที่เรานำเรียนว่าวิสัยทัศน์คือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีคือมีความโปร่งใส ถูกต้องแล้วก็เที่ยงตรงแล้วก็ทันเวลา
โครงสร้างการบริหาร สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปัตตานี แบ่งโครงสร้างการบริหารและภารกิจของหน่วยงานดังต่อไปนี้ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีหน้าที่ในการบริหารสำนักงาน งานด้านการคลังและพัสดุ บริหารงานบุคคล บริหารงานแผนและติดตามผล กลุ่มงานสิ่งแวดล้อม ด้านการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ในการจัดทำแผนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัด รวมทั้งแผนปฏิบัติการเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับจังหวัด ติดตามประเมินผล และตรวจสอบสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของจังหวัด ส่งเสริมเผยแพร่เครือข่าย การมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อม ด้านการควบคุมมลพิษ มีหน้าที่ในการตรวจสอบควบคุม กำกับดูแลแหล่งกำเนิดมลพิษ ประสานให้คำปรึกษาแนะนำ ประสานให้คำแนะนำการควบคุมมลพิษ กลุ่มงานทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการอนุญาต มีหน้าที่ในการอนุญาตควบคุม กำกับดูแลโรงงานแปรรูปไม้ โรงค้าไม้แปรรูป โรงค้าสิ่งประดิษฐ์ การอนุญาตควบคุมกำกับดูแล ตามกฎหมายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบอำนาจ ประสานการขออนุญาตใช้ที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ด้านการอนุรักษ์และส่งเสริม มีหน้าที่ในการจัดทำแผนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัด ประสานการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า และการทำลายทรัพยากรป่าไม้ระดับจังหวัด ประสานการสำรวจการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ประสานการสำรวจการใช้ทรัพยากรธรณีระดับจังหวัด ประสานการเฝ้าระวังดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง